เซว่นอยู่ที่แควสวรนเขตเนี่ก็มีสองสาขาเนาะพี่น้องสาขาเปิดตะพิดเมนสินสาขาอยู่สินอันหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนี่สาขาที่สองนี่ยมันเป็นยุสินทางอสิมาตลาดอ่าสวรไซพีน่น้องตลาดใหญ่เนาะในที่พาพี่น้องอางานกระสมเนาะทินค์าสินค้ขาเนี่ก็เป็นสินค้าทางประเทศไทยหลายกว่าเนาะพี่น้องสินค้าทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ สบายดีพี่น้องราชิภาพ,พี่น้องไปทามเบิงราคาตูกแบรนด์จีนเนะพี่น้องทีคนกำลังนิยมสมสอบอยู่ทางบ้านเฮาส่วงน,นี้นเนาะที่เขาเอาไปเปิดกินเหลี่ยงหรือว,ว่ากินยังก็ตามเป็นหขอกเป็นงานพี่น้องราสิบถามเมืองว่าราคามันท่าใดเนาะพี่น้องเนาะพาพี่น้องไปเบิงน้ำกันว่า นาิตกเท่าไดรเนาะเห็นแต่ข้าวสื่อไปฟังพี่น้องกับดังพอสมควรเนาะนเีขาก็สิไปถาม,มาเหมืองราคาเหมือนเนาะว่ามันสีราคาเท่าไหร่พี่น้อง่าพี่น้องไปติดตามบรรยากาศตามเส้นทางตัวแครงสวนใะเขตน่ำกันพี่น้อง จอนมาพี่เขาเขามาเนาะพี่น้องสินค้าบริโภคหรือว่าจะเป็นน้ำหรือว่าจะเป็นขนมหรือว่าจะเป็นเครื่องสมานทุกอย่างเนาะเป็นสินค้ามาจากทางพี่น้องทางประเทศไทยได้ที่สุดเนาะพี่น้องเนาะคือผัวกัรขนมพี่น้องเป็นเรื่องี่ขนมโกแก่เนาะทัวร์สงอบเหลืองทัวร์ทัวร์ลิสงนี่พี่น้องเนาะโกแก่โปรตีน ทางพี่น้องทางประเทศไทยเนะ 18, าะสิตัวร้ายของอชิ้นขาวของพี่น้องทางประเทศไทยเล่นพี่น้องลายด้วยเนาะเจ็ดสิบห้ากําังสิบแปดพัน 75, you <laughs> น้องพี่น้องนะ็ปเได้เดินทางต่อได้พี่น้องแบบนี้เนาะแม่งจากเนาะเขามาซื้อน้ำกินเนาะพี่น้องอยห์หานสะดวกซื้อหันซื้อเว็บเนาะเ้าก็ปเได้เดินทางต่อพี่น้องโอ้ตู้ในคลังลิ้นโต๊อยากสไตล์ครับ ก็ยี่หอมนี่นเลนะอื่าหนเจ้าวฮะวานเจวว่าหันบ่าวมีอยู่ชักพันอ่ะิพันส้างบุญางมัน ให้ฉีดทแม่ขาเบิรงนก็นอกว่าตู้เครื่องเสียงที่ว่าเป็นตู่เป็นสัตว์ไงไงตุ่ยเหลืองๆมาฉีดตกจากหลานเอาพี่น้องเนาะฉีดท่เบิรงเพราะว่าปัจจุบันี่ทางประเทศลาวเขากำลังหิตเนาะกำลังหิตสื่อเปิดพี่น้องน้อยน้อยจากหลานนะเนี่ เจ็ดหลานไปพี่น้องเขาก็ถามเบิ่งเลยเนาะตูเ้เหลืองๆนี่ราคาตกอยู่ลานเจ็ดหลานไปพี่นอ้องตีเป็นเงินบาทไทยกะท็ะชิตกอยู่ประมาณหมื่นสองเนาะหมื่นสองพันบาทเนาะประชิป,ประมาณนี้เลยพี่น้องเนะะาะราคา áo Pino Bao Ungเคย phụ Thái cả thì chốt clip riêng thân hình đơ Pino, đấy thì cậu Ung với phụ Thái vậy thì lướm phàm, cứ chìm ta là lạy xe nó, áo à, Pino, chơi game clip bye bye รัาพี่น้องไปสมัยรยาทั้งหลาก็อย่าลืมฝากติดตามเด้อฝากกดกระดิ่งกระเจียกเตือนคิดหน่อยน้องๆรัาพี่น้อง,บ,องบ๊ายบายเจอกันคิปหน้า